นายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นางสาวพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นางกนกพร พรรณเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย และนางพร้อมจันทร์ ทีคะสุข รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกชมรมเพื่อนรู้ใจ ร่วมกิจกรรมจัดทำอาหารสดบรรจุกล่อง เพื่อนำไปส่งมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาผู้ป่วย ผู้เข้ารับการกักตัว ผู้ติดเชื้อและเฝ้าระวังโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ซึ่งใช้เวลาในช่วงวันหยุดราชการร่วมกันประกอบอาหาร ณ บ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัด โดยมีนายสุชาติ ทีคะสุข ประธานกลุ่มชมรมเพื่อนรู้ใจ นำคณะจัดกิจกรรมเพื่อส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด โดยกิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าและประชาชนในชมรมเพื่อนรู้ใจ ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน